แม่ เนี่ยพี่น้อง ถ้าผู้ใดมีแม่ก็ยังไม่เห็นกันนะครับผม ไอ้หัวยกขึ้นเอาคอขึ้นเอาขาขึ้น
โอ๊ย โอ๊ย
สวัสดีครับผมพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี โอ๊ดเยาชาแนลครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ ถือโอกาสสิบสี่วันนะครับผมไม่ติดเชื้อแล้วครับผม เลย
<chuckles>
มาคุณแม่เนาะฮะ
ปอดแล้วบ่ ปอดแล้วบ่คือเก่ามา
บอดแล้วตัวตรวจแล้วตรวจแง่ดังโซ่พี่น้องสมือสมือ แง่อยู่เจ้าแง่
บ่แย่แต่ว่าแม่รู้ว่าบ่เป็น
มาแง่ไปเลย
อืม ย้าน
ก็ปีใหม่เรามาไม่ได้นะผมพี่น้องปีใหม่มา ไหวคุณแม่ไม่ได้เนาะครับ ถือโอกาสพอดีเขาติดไอ้นั่นแหละกับถือกักตัวหรือว่าเนี่ยคุมเสี่ยงนะเพราะท่านอยากมาหาแม่ไปเลยเนาะครับ วันนี้ก็วันที่สิบสี่แล้วหลังวันเกิดวันกับวันเกิดมือหนึ่ง ก็เลยถือโอกาสมาเอากระเช้ามา วันดีปีใหม่คุณแม่นะครับพี่น้อง นะครับแล้วก็ เอาไปกับบ้านนี่แหละพี่น้อง <laughs> อ่ะคุณแม่
อ่า
อ่า
ปีใหม่
ดูสุขสบายแล้วครับเนี่ย
เออเออ
อ่ะ
กะแม่ก็ขอให้ลูกๆร่ำร่ำรวยๆเด้อ สุขภาพแข็งแรง เจริญเจริญ เอฟ ซี หลายๆมีคนฮักเจ๊โตนหลายๆเด้อ
อ่าสาธุ อันกะทิ ล้างตีนให้คุณแม่พี่น้อง ล้างตีนให้แม่ก่อน นะครับ
เคยหลานยังเดืออยู่บ่
ฮะ
เคยหลานยังเดืออยู่บ่
ล้าง ล้างอยู่เนาะล้างแต่ผุนแล้วท่านบวชแต่บวชผุน
ตำรวจ
แต่บวชผุนเนาะล้างตีนให้แม่ อ่าฮะคุณแม่ อ่า อ่า นี่นะพี่น้อง ถ้าผู้ใดมีแม่ก็ยังไม่เห็นกันนะครับผม ไปล้างกลับไปล้างตีนให้แม่นะครับแล้ว ก็ที่ได้มีแบบว่า จังไดล่ะ ทำมากับข้าขึ้นเฮ็ดหยังก็เจริญรุ่งเรืองเนาะให้เจ้าเชื่อถือซั่นเนาะ
แต่ว่ามันก็แม่นอีหลี
พี่น้อง แม่นครับแม่น
อืม เฮ็ดนำบุพการีดีๆแม่
อ่า
ดีหมด มันสิมาเอง มันสิมาแบบเราบ่รู้เลย
แม่ก็แม่ก็มีผู้เดียวแหละพี่น้อง บ่อายที่จะเฮ็ดนำเพิ่นหรอกครับ เอาไป เอาขึ้น อ่าบ่เช็ดดอกผ้ามันจะแห้งเองหรอก
เอาน้ำซะตั่วลูก
นะ
เอาน้ำ เอาน้ำลูบหัวบ่ต้องเอานี่
ยังเอาฝีใส่หัวตัวเนาะนี่พี่น้องอ่ะยกขึ้นหัว
เออก็ก้มลงติล่ะลูก ก้มลง
ใส่หัวยกขึ้นเอาคอขึ้นเอาขาขึ้นเออ
โอ๊ย โอ๊ย
พี่น้อง
อ่า
สาธุครับ
อืม ก็ให้ลูกแม่เจริญเจริญเด้อ
สาธุนะ
คิดแนวใดดีดีก็คิดเอา
พี่น้อง
เฮ็ดเอา
เอาไปนะ แล้วพี่น้องก็ปีใหม่นะครับผมขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะครับให้เป็นลมโพลมไส้
บ่เคยกอดลูกจักเทื่อ
ให้คุณแม่
อ่ะ
อายุยืนนะครับผมแล้วก็อยู่กับลูกหลานไปนานนะพี่น้องเนาะ
อืม
บ่เจ็บบ่ไข้อีหยังทั้งสิ้นฉีดยาวัคซีนก็บ่จะเป็นหยัง
อืม
เข็มใดก็สร้างเนาะครับเนาะ
อืม
ฮะ มานี่
พุ่นน่ะหลานข่อย
หันไปหากัน
บ่ย้านกล้อง
การก็ลูกไส้ครับน้องพุ่มน้องพุ่ม
บอกเลย
วันนี้ก็ เดี๋ยวสิเขาไปเอาผ้ากระเดา ย่างบ่ล่ะ
ยังยังพอได้กินนี่ล่ะ
อ้าวย่างอยู่ได้กิน
ไม่สาวยุ่นต้นตั้งแต่เป็นตกนั่นล่ะ
กำลังกำลังอย่างยังหันมาหอดเฮ็ดอีหยังมะขาม
หึ อ๋อดองมะขามนั่นเด้ก็ว่าลูกไผ่อยากเนาะสี่กระปุกดอง
แต่หน่วยใหญ่
ลูกไผ่มากพี่น้องลูกไผ่อยากแม่ยาเลยเฮ็ดให้กิน
พอดีมีเวลาว่างปีนี้หลายพร้อมดอก
บ่ไปหยังดอกไปซื้ออยู่ไสก็อันเฮ็ดบ่แซ่บซ้ำอีแม่เฮ็ดบ่แซ่บซ้ำอีแม่โลด
อืม
เฮ็ดบ่แซ่บซ้ำยามัน
มันสูตรบ่คือกันเฮ็ดสูตรบ่คือกัน
เราได้สูตรมานะครับ เอาให้ เอฟ ซี ถามสูตรครับตอบว่าเดี๋ยวลงในบัด
อืมเอาสิบอกดอกบ่ยากบ่หวงดอกเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดขาย
สิว่าดอกเอิ้น เออ โอเคครับพี่น้องครับ
บ่ได้เฮ็ดขาย
เดี๋ยวเราจะเข้าไปเก็บสะเดากันเนาะ
ค่ะ
จะเลยกันไปเบิ่งครับไป
เออเตรียมซื้อเลย
มาขึ้นมะขามมันพี่น้อง มาขึ้นมะขามครับตอนนี้
จ้าน้องพ่อกำลังดัง
ยังไงลุง <laughs> จิกบ้านพี่น้องจิกบ้านกำลังขึ้นอยู่
เอา
เอาเอาบ้านก็ได้เกือบมันบ้านก็ได้
เนี่ยก็ถอนโลด
สวัสดีครับยังสวัสดีครับยังครับ
ครับ
ฮะ
อืม
ไปเรียนหยุดเราเรียน
หยุด
ฮะ
อยู่
หยุดแล้ว
นะ
หยุดจะจากครับมันหยุดมันอันตราย มึงมาขามไหมน้องมึงมาขาม
พอได้ล่ะ
เออขามเลย คุณแม่กำลังดองมัน แซ่อิ่มแม่เพื่อน
ฮะ
เพื่อนยังไง
เอาดองแล้วก็ไปแช่อิ่มเด้
ฮะ
ดองแล้วก็ไปแช่อิ่ม
ดองสักวันบ่
แม่นต้องดองซะก่อน
อันต้มอันนั้นอันแก๊สส่วนหรือว่าต้มลวกบ่
บ่แกะสด
บ่
ลวกมันมันบ่แซ่บดอกแล้วก็เฮ็ดยาก
บ่
มันบ่แซ่บเพราะว่ามันมันบ่เสมอแม่เฮ็ดลองเบิ่งแล้วมันเละ
มันเละเทะดิ
เออมันเละเทะเฮ็ดอันนี้ดีกว่าบางคนอยู่ในคลิปเขาก็ดองสดเขาเฮ็ดจั่งซี้เดะ
ดองสดเลย
เออเขาเฮ็ดจั่งซี้เขาแกะสดเขาสิบ่เขาสิบ่อั่นลวก
อืม
ผู้ลางคนก็ลวกอยู่แต่ว่า
อืม
แม่ว่ามันสู้นี่บ่ได้ดองสดน่ะมันแซ่บปอกสดเลย เฮ็ดก็บ่ยากดอก
เล่นไฟยินไฟยากบ่
ง่าย บ่ค่อยมักเพราะว่าเฮ็ดแซ่บ ปีกายนี่บ่ว่างแต่ปีนี้ว่างเฮ็ดให้ก็เลยเฮ็ดให้กิน
เนี่ยหรือบ่อ้อย
อ้อยแล้วแล้วไอ้น้อยไปปลูกเขาก็มาว่าหั้น
อืม
ยังตัดบ่ทันแล้วดอก
เห็นรถอยู่ อืม
ตัดยังอยู่สองหม้อง
อืม โอเคครับ คุณแม่นะครับ โอ้บักขามไหมพี่น้องเบิ่งเอาเลย โอเคครับบ่ ยกขาลงแกพี่น้อง
เออแต่ว่าสั่นแต่งตัวใส่ชุดที่เออแต่ว่าสั่นเต้นอันอัน จังว่าอันเอ้าโอ้ย
ดูดทรายหมก <laughs> เลยเลย
ไหน
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรคะ
เก็บมะขาม มาเก็บผักกาดเดาไปให้คุณแม่
นะ
เอา พากันหัวจนเจ็บท้องเลย
ไปที่โอกาสอันน้องพี่น้องพอดีเขามาเอาผักกระเดาน้ำมาเอาขามน้ำ มาไหวคุณแม่น้ำ
เมื่อนอนพ่อ
เบิ่งได้ล่ะ
โอ้
อุ่มหานละดอกครับ
ยเบิ่งไปหลังเบิ่ง
รอบร้อยรอบสอง
เบิ่งหลังโรงพยาบาลละ
มื้ออื่นมื้ออื่นจ้ะ
ดูขักดูเนี่ย
มันเดียวเบิ่งอยู่ไกลๆคือจังมันบ่บ่หลายเนาะ
อืม
มันมาไกลๆคือดูคักแท้
ดูขักดูเนี่ย
จ้าจ้ะ
ฮะ
ช่วงช่วงเช้า
ผู้บ่าวโทรมาเนาะ
เช้าก็สิเช้าประมาณนั้น
<laughs>
ออกไปก็ เอฟ ซี เอฟ ซี น้องพรนั่นน่ะ
ฮะ
เอฟ ซี น้องพรนั่น
เอฟ ซี ลองพ่อเลย
พยาบาลโทรมา
ฮอดเกือบ
นะครับพี่น้องนี่ก็ต้นทุเรียนนะครับผมแม่ปลูกไว้
แล้วแต่ละว่าก็ดอก
ดูดิ
เนี่ยอยู่ในหัน
โอ้เขาดู
มันบ่
อ่า
จ้ะเอา
เป็นเดี๋ยวเขาดู
อืมคือบ่ไปปลูกแนวกะเพราแม่นบ่นี่
เนี่ยกระเพราม่วง
บอ
ไปปลูกแนวบ่
หักไปเสียบเนี่ย
เอามันอยากได้มันคือเป็นบ้าเอาได้มันตัว
วันไหนมันไปปลูกใครผ้าเอาอันฮักไปปลูกเจ้าก็บอกไป
อืมอืม เออพ่อพ่อไปไปเก็บดอกเบี้ยน้อยมาแล้ววันละ
หักเสียบเนาะ
มันเบี้ยน้อยมัน
อืม
นี่นี่เบี้ยน้อยมัน
มาพี่น้องมาแล้ว อีกบ้าพาลุยโอ้เป็นไงล่ะลุงของแถบอ่ะ
เฮ็ดเจ้าคือไปนั่งกินทั้งต้นมันที่บัดนี้
เอาเอาหน่วยรุ่นสองเนี่ยเอาไปตำไหม
บักกินน้อยเดียวกันเลยเศร้าตัวนี้
รุ่นสอง
เฮ็ดแก้วหลังไปนั่งกิน
รุ่นสองนี่รุ่นสองเดี๋ยวเราจะไหนรุ่นสอง
มันทายคลิปบ่
จะทายไปให้อีที่
รุ่นไหนเขียว
อันนี้มันแก่มันสม
รุ่นไหนเขียว
โอ้ ย
เออนี่ซุ่มนี่
เออรุ่นนี้แหละแซ่บเป็นป่ะ
นี่รุ่นนี้เอาไปตำนี่
ไม่ต่ำป่ะ ต่ำคำ
ซุ่มใหญ่ๆมันสมกินบ่ได้ดอกนี่ซุ่มนี่สิกินได้อยู่
ไหน
ไม่ไหน
เออน้ำลายแตก
ไหนถือดูถือใส่กับหนาคนดู
เป็นไหนสมอยู่บ่
เป็นไงลุง
โอ้ยโอ้ยอีโอ้ย
กินไม่ได้จ้ะ
แบบส้มป่ะ
กินไม่ได้จ้ะเข้าไป
สมหรือหวานเย็นเปล่าเนี่ย
ฮะ
กินน้ำงูค่ะก็กินได้งูอยาก
เอา โอ้ย
อ่ะ
เอา
ไม่กินให้พ่อใหญ่บางแน่พ่อใหญ่แล้วว่ามันสมมันใช้เอาถือหน่วยเอา
เมื่อแบบไง
เออน้ำลายแตก
เออ
เอาไป
กินแล้วหน่วยใหญ่พุ่น
เออไล่แตก
เดี๋ยวป่าไทย
มาสมมาเดียวนี่
ก็กินบ่หน่วยหนึ่งอ่ะละ
โอเคพี่น้องเดี๋ยวเขาจะไปไอเอาผักกาดเราต่อละไปดูเอาผักกาดเรากันต่อ
ไปไม่ขึ้นต้นพักกระดอบานอ๋อลูกสาวกระโทษมาดู
ไปไป
อ่า
ค่ะ
ได้หลายแล้วบ่เต็มตาแล้วบ่โอ้เต็มมันถุงแล้วบ่
ได้เตรียมถุงเลยพี่น้องเตรียมตาไปดอกในถุงเดียวละ มันบานมาแล้วบางทีจนเป็นดอกซากุระล่ะ
แต่สิได้เนาะ
จนเป็นดอกซากุระแล้วนะ
ดอกซากุระเมืองไทยพี่น้องเบิ่งแต่สิได้แฮ่เฮาก็บ่มาเอาโอ้ช่วงนั้นเฮาก็กักโตติ
ซากุระสีขาว มันยากมันยาก
จนว่าบานเบิดพี่น้อง แต่เสียดายคัก
มันเป็นพร้อมกัน
มีช่วงไหน มีช่วงไหนเขากักตัวเอง
เราบ่ได้กัก
ไม่ได้กักแค่เทียนเขา
อ๋อเราก็มีธุระเนาะ
แล่นหน้าแล่นหลัง
เราก็ไปตั่ว
ผักกระเดาผักกระเดา
โอ้ เจ๊ติ๊ก
ผู้ผู้ขึ้นแล้วมากินให้พี่พี่น้องแล้วมาได้เด่นต้องขึ้นหายเลย
อ๋อ เลารักเมียเลาเนาะ
ว่าเฮียใส่
เมียเลารัก เมียเลามักกิน เลาก็ขึ้นให้เมียเลา
โอ้โอ้
เอาเอาอีแห่สันอีแห่สัน
ใส่ใส่เมียมัน
พี่จะเฮ็ดสันใส่หนองพร
หลวงพ่อยังอ่ะยังอ่ะ
อีแห่สันใส่หนองพรไหน
น้องพร
ยังใส่หลวงพ่อเนี่ยบ่ได้เลย
น้องพร น้องพร
เอาดอกซากุระเนาะ
หนองพรงอนเด้
ซา
นะ
ยามดอกซากุระได้ยามนี่
ซากุระ ซากุระเมืองไทย เพิ่นพู้น
ว่า
เพิ่นสั่นลงมาใส่หัวเมียเพิ่น
โปรยไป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 
โอ้ย
เป็นสามีที่รักเมียเนาะ ว่าเมียมักกินก็ขึ้นไป
โอ้ยไม่ได้เลยอันนี้ไม่ได้
ต่อยให้เมียกิน ขนาดเจ้าของบ่กินเดะนี่
ของแสบพี่น้อง
ข้าถึงแล้วค่ะ
ผักกระเดารอสองบ่ผักกระเดารอสองบ่
เอาเอาเมื่อยามใดบ่หาแต่เมนูปน
เราบ่มักเราบ่เคยเอาเข้าปากจักเที่ย
เนี่ยกินบนแซ่บด้วย
เว้าซื่อซื่อซะผักกะเดา
ลวกที่เราได้หลายอยู่หรอ
กินกับปนแซ่บ
กินบ่เป
โว้ย็
น
อุ้ย
ป้อมกินป้อมกินดิ
เด็ดลูกเด็ดเด็ดมาก
อั่น มันเราก็ปลงใหม่ส่ำอั่น โอ๊ยมักเฮ็ดบาปป้าติ
ไอ้แค่นี้เอาไม่ไป
จะเฮ็ดกี่ไร่คักละ
คักบาดหัวปาติแฮ่งหยอง
ป่าเนี่ยผู้ใหญ่เนี่ยลูกใหญ่ท่าน้
โอ ย
ผู้ใหญ่เนี่ยใหญ่ท่านมันบ่แม่น
มันเราก็ปลงส่ำอยู่หน้าบ้านเราเดะเนาะ ที่เจ้าของไปเด็ดเอาวานน่ะ
เออ
อือ มัน มันเราก็ปลงนะซุมนี้ชุด
เอาหน้าบ้านเฮามีน้ำติ
ชุดเดียวกัน
รุ่นสอง
ชุดสอง
อ้ออันอยู่บ้านสวนกับบ้านเนาะ
เออก็อยู่บ้านสวนนั่นเด้ลูก
อย่าเหยียบค่ะอย่าเหยียบ
เอาไปปลูกไว้อยู่บ้านสวนเด้ อยู่หน้าบ้าน
มาเด็ดมา
พ่อบอก
พอแล้วพอแล้ว
พอลูกพอแล้ว
โอ้เหียใส่หัวฉัน
ลูกไปก่อน
ฮะเก็บออกเดี๋ยวนี้เลย
ก็เสียดายเนาะ ซุมมันมันบานนั่นนะ คันเรามาแต่ตอนมันบ่ทันได้บาน เราบ่ได้เรียกยากเดะ เราสิได้ต่อยเอาต่อยเอาโลด
ปากขึ้นเหนียวมาก
แนวมันแสบนะก็เอาหน่อยเด้อ
เบิ่งแหน่ล่ะพี่น้อง บานเบิด
มันบานไปแล้วนะมันบ่แซ่บไปเลย
มันบานมันสิบ่แซ่บมันจืดมันหวานมันจืด
ไสว่ารีดผมน่ะ
ไปไหน
รีดแล้วบ่นี่น่ะ
บ่ได้รีด
<laughs>
สาแล้วแล้วก็ปล่อยอีหยอ
เราสิไปซื้ออั่น
มาอย่าง
เราสิไปซื้อเอา อั่น เตียงสระผมอยู่
โอ้ย
ไผล่ะสิสาให้เนาะ
มาให้ผัวสระให้
ปัญญาเอ้ย
เก๋เก๋
ถ้าคุณจีว่าให้พอ
คอยสิคอยสิได้เปิดร้านเสริมสวยแล้วเว้ย
โอ๊ต
เก๋โอด
โอ๊ต โอ๊ตโอะสระไดร์
โอ๊ตซาลอน
โอ๊ตสระไดร์โอ๊ตบาร์เบอร์เนาะ
ซาลอน
โคตรบาเบอร์ป่ะตัดผมนำป่ะ
<chuckles> สระผมพร้อม สระผมพร้อม
เอ้า
ตัดผมพร้อม
พูดถึงว่าตะกี้อยากเรียนตัดผมอีกเลยเพราะว่าเพราะว่าตัดผมนี่เปิดร้านตัดผมนี่คือว่าแบบ
มาเอาอีกมาปะกลับมาบ่ได้
บ่มี บ่จนนะ
เออ บ่ได้ลงทุนอิหยังเนาะ
แล้วก็บ่รวยดอกแต่ว่าบ่จนโลด
บ่ได้ลงทุนอิหยังเนาะ
มีกินตลอดโลด
มันบ่ได้ลงทุนหลาย
เพราะผมคนยาวตลอดแล้วมา
เนี่ย
มันบ่มันเน่าบ่เป็นพร้อมแหม
ตัดตลอด
มันเป็นอาชีพติดตัวเราเนาะ
แม่นแม่น
บ่ได้ลงทุนหลายพร้อมแล้ว
ตัดไปเรื่อย
แม่น
ผู้ข่อยไปตัดแล้วมีจานร้านน้อย
มีแต่กรรไกรเนาะ
อืม
มีแต่ปัตตาเลี่ยนเนาะ
ครับเสียค่าไฟซ้ำนั่น
เออผู้ออกผู้ผู้ข่อยไปตัดน้ำร้านประจำนี่เราจนออกคนอยู่เหนือแล้วผ่อนสบายสบายแล้วเราตัดสิได้เราสิข้านตัดเราก็ปิดร้านประมาณหาโมงแลงเราก็ปิดเราตัดได้ประมาณ
กับค่าไฟแค่นั้น
กูเขาเจ้าก็ได้มื้อละ
เก้าหัวแล้วก็ปิด
พันสองพันเด้
หัวละ เราตัดหัวละสี่สิบบาทเท่านี้หัวละสี่สิบบาทเนี่ยเราตัดแล้วบ่แพงเลยแต่ว่าลูกค้า
เออ
เจ้าได้มื้อละพันสองพันเด้
หลายตัว
โอ้ยอยู่บ้านน้ำสาม
มาทุก ทุกมื้อนี่ไม่เขาเจ้าเอิ้นเอาเสียแล้ว
สามสิบบาทนึง
ไหวแล้วมือบ่
หัวละหกสิบเจ็ดสิบเว้ย
เออ
ได้ ได้ดีเดะเนาะ ช่างตัดผม
ได้ดีบ่มีจนรถ
ทุกมื้อนี้รวย
เห็นบ่พ่อใหญ่นงบ้านเราแต่กี้เนาะ
บ่มีทุกข์รถ
คนไปตัดนำดีคัก
คันซั้นเขาเจ้าสิอั่น อิหยังก่อน ได้ อั่น ขาย อั่น
ไปเรียนตัดผมมาเด้อเฮ้ย ผมผู้หญิงผมผู้ชายตัดเป็นเบิดเลย
โอ้ยตัดเป็นอยู่แล้วตัดเป็นตัดเป็นอยู่แล้ว ตัดเป็นอยู่แล้วผู้ไทย
บ่เสียดอกพ่อสิแท้เบิดโลก
โอ้ มันต้องลองอีมาก่อน
บ่
ร้าน
สิส่งไว้ผมยาว
ร้านตัดผมกระเทยมีอยู่
<laughs> ก็เว้าไป
เอาว่าลูกไป
เนาะ โอ้ มันโป่งใหม่พี่น้องเบิ่ง ใบหลายเนาะ
เฮ้ยเขาบ่ตัดผมนี่มันจงยาว
อืม
โป่งใหม่
เอานี่
บานเบิดแล้วเสียดายคัก
สะเดาวะเขาเรียกว่าสะเดานั่นนี่สะเดาหวาน
เอามาไม่ก็สิมาตัดอันนี้เด้อเถอะ
สะเดาหวานอย่าว่าสะเดาหวานเถาะ
เออ
เอาละ
<laughs>
ไอ้อันนี่ยังก็
แหงสาผมมาไหมอยู่
อย่า
ซากุระเมืองไทย
เขาเขากำลังเฮ็ดอย่างนี้ยังก็เขากำลังเฮ็ดเห็นไหมอัน
จะว่าสัตว์
อาณาจักรบ้านคุณย่า
ขาย ขายบักแตงโมอยู่บนทางอ่ะไหม
กว้างแรงพี่น้องเบิ่ง
อยู่ในไอ้
ยังมีสุดอีกเป็นบ่แม่หั่นน่ะสุด
เออ เออเดี๋ยวเลี้ยงอ่ะ
แม่นพู้นสุดพู้น
เคยให้เบิ่งว่ามันขึ้น
ทางพุ่นเด้
เออ ขายบักแตงโมทางแบบบักไอ้
หวัดดีค่ะหรือยัง
แต่ละมาเคยมาตกแห
ผู้ชายเขาไปเบรกอร่อยไหม
เออ นั่นเด้เรามาตึกแหอยู่หั้นตอน
ก็มาตาม
บ่มีบ่อ้วนปีนี้ปลานิลบ่มีบ่
ไม่มีบ่มีบ่
เบิดแล้วบ่
อาจจะถ้าเบิ่ง
อยากไปเบิ่ง
มันถ้าเบิ่งหมดละไอ้สงกรานต์หมดละ
ปีนั้นคือหลายแท้
ที่นั่นมันอัน
มีไผมาใส่เอียนบ่
เขาจะว่าบ่แล้ว
โอ๊ย ไผสิมาใส่
บ่มีบ่มีลุงมา ไปไปเบิ่งที่ไหน
มันเยอะ
เ
เอียนเอียน
สะเดาหวานนะจ๊ะ
แบบเลิกอย่าหาทำ
โอเคครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วเนาะ
เอ้าคือหน้าใหญ่แท้
<laughs> นาพูดอะไรไง
อ้วนบ่ฮึ
เออแมนครับถูกต้องวัน
อ๋อ ว่าเมียอ้วน
เป็นไงวันนี้ วันนี้ก็ไป หาคุณแม่นะพี่น้องเนาะไปหาคุณแม่แล้วก็
วันเกิดพาเพิ่นไปอั่น
อ่าวันเกิดมาบ้านแล้วเมื่อวานไม่ได้ไป
พาเพิ่นไปกราบเท้าคุณแม่
นะครับผมแล้วก็ถือโอกาสเอากระเช้าไปให้คุณแม่ปีใหม่ด้วยนะครับ
แม่นค่ะ เพราะว่าซื้อไว้แต่ปีใหม่แล้วบ่ได้ไปก็มาคาโควิดก่อน
แล้วก็ไป ไปล้างตีนให้แม่แล้วก็เอาตีนแม่ ยกใส่หัวไปเนาะจังเจริญ
แม่อวยพรว่าจั่งใด
ให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยคุณแม่ว่า
เหลียวมาเบิ่งลูกไผพร้อมเดะ
ว่าเออไงลูกไผ่น้ำน้ำเนาะ
<laughs>
ก็แล้วก็ลูกเรากันเนาะแล้วก็อวยพรให้ทั้งสองคนด้วย
บ่ได้ไหว้เพราะว่าเป็นคนถ่ายคลิปให้เพิ่นนะคะ
อืมครับผม โอเคครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้กันเนาะ นี่แหละมา
ทำความดีขอพรจากพระในบ้านเนาะ
ไหว้คุณแม่
พระ
ครับผม
อ่า พรจากพระในบ้านน่ะคือพรที่ประเสริฐที่สุดแล้วพี่น้อง
แม่นครับผมพรจากฟ้าในบ้านนั่นแหละแม่นคือ เนาะ โอเค
เคยอยู่บ่
ฮะ เ
เคยล้างตีนให้แม่จักเทื่ออยู่บ่
เคยเนาะ ตอนบวชนี่
โอ้ อันนั้นมันบ่แม่นหนู มันคนละอย่าง
โอ้ย ยังยังยัง
หมายถึงวันปกติเนี่ยเคยบ่
ยังยังยังแต่ของเคยอยู่อ่ะ
บ่เคย
<laughs> โอเคครับพี่น้องนี่ละ
บ่เคยล้างแต่ว่าไหว้ตลอดเดะล่ะ
ถ้ากวายจะอยู่กวายกวายอยู่แล้วแหละแต่ว่าหลังติดยังไม่เคย นี่แหละพี่น้องเนาะเราก็มาทำความดีเนาะเพื่อ ให้กับคุณแม่ของเราพี่น้อง
แม่ยังว่าอยู่บ่เคยกอดลูกชายจักเทื่อว่าซั้น
อ่าก่อนลูกชาย
<laughs>
ก็ไม่ค่อยสนิทกันอะไรเนาะกับคุณแม่ เพราะว่าคุณย่าเลี้ยงมาได้ได้หน่อยไงนะ
บ่
แล้วแต่คุณยายนะครับผมมีโอกาสก็เดี๋ยวให้มันคักๆซ่าๆค่ะกันโควิด
โควิดซาพู้นล่ะจั่งไปกินข้าวแลงกับคุณยาย
ฉันกลับไปหายาย อ่าโอเคครับผม
สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้โอ๊ตยาวชาแนลด้วยนะคะ แล้วก็
จ้า
โอ๊ตยาวแฟมิลี่แฟนเพจด้วย ขอบคุณกับการตอบรับที่ดีนะคะ ขอบคุณกับการติดตามกดกดกระดิ่งให้เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณมากๆขอบคุณ
ครับผม ครับผม
เอฟ ซี ที่น่ารักทุกมากมาก ๆ เลยนะคะ
จ้า
สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับผมพี่น้องขอบคุณครับ